นี่ก็เพิ่งพา ครอบครัวทองดีออกมาเมื่อสักพักนะ
ครับผม
อืมสักยี่สิบนาทีได้
ประมาณยี่สิบ
นี่คงจะพาเขาเดินอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็คงจะกลับประมาณนั้น
ครับ เราไปทำ
แล้วเราภารกิจของเราก็ การทำ เรา
แล้วเป็ด
เราเป็ดนะ
ครับยังไม่เรียบร้อย
ก็ยังไม่เรียบร้อยก็ไม่ได้ทำให้มันเสร็จทีเดียวหรอก
ครับ
วันละนิดตอนละหน่อยนะ
ครับ
ตัวนี้ทองก้อนครับท่านคงจำได้ทองก้อน กับการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตแบบนี้ของ คุณราเชนก็ถือว่าเป็น เป็นชีวิตที่มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง ความสุขเราก็หากันได้ในรอบๆตัวเรานะ ก็อยู่กับจิตใจของเราใช่ไหม
ครับผม
ใจของเราเราเพียงพอพึงพอใจขนาดไหน ดูสิครับมันเป็นภาพบรรยากาศที่โอ้ น่า มีความสุขทั้ง เจ้าของควายแล้วก็ควาย
ก่อนเร็วเร็ว มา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 
ทองก้อน
เร็วไปแล้ว
ทองก้อนอยู่ไกลเลยตะโกนเรียกทองก้อนไม่รู้ จะรู้เรื่องไหมจะได้ยินไหม
มามาเร็วเร็วเร็ว หนีเที่ยวแล้วหนีเที่ยวแล้ว
มาทองก้อนมา นี่
อ่า
อ่ารู้เรื่องครับมาเลย
ไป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  วิ่งเร็ว วิ่ง
อืม
หนึ่งสอง
ไม่ไม่ใช่ว่าล้อเล่นหรือพูดตลกนี่คือเรื่องจริงนะพอ
วิ่งเร็ว
เอ่ยเรียก คำสองคำมันก็ รู้สึกตัวแล้วมันก็มาเลยนี่ดู
มี ชินครับเคยเรียก
อืมพอครอบครัวนี้มันมีอยู่
ไปเร็วเร็วเร็ว หนีเที่ยวแล้วจะไปเที่ยวแล้ว
สิบเอ็ดเดือนครับทองก้อน
เจ็ดเดือนแล้ว
ทองก้อนคือตัวผู้
ไปมาเที่ยวไป
วันนี้ก็พาครอบครัวทองดีมา เดินออกกำลังกายมากินหญ้าตาม ข้างทางตามท้องนา อีกสักชั่วโมงหนึ่งก็คงได้ต้อนกลับเข้าที่
ครับ
คอกของเขา เข้าไปกลับไปที่สวนแล้ว นาเชนก็จะไป ดูเรื่องคอกเป็ด ก็อาจจะดูเพิ่มนิดหน่อยไม่ถึงให้เสร็จหรอกเนาะ
ครับ
วันละนิดวันละหน่อย
ผมก็ตั้งข้าวเยอะ
อืม ผมตั้งเขาเหมือนเจ้ามือไฮโลเลยนั่นเนี่ย
ทองกวาว
วันนี้ถือว่าแดดไม่เปรี้ยงนะ
ครับวันนี้ไม่ไม่ร้อนด้วยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ก็เย็นสบาย
ทองกวาวไหนไหนไหน
ทองกวาวทองก้อนทองคำทองดี นักเรียนถึงเรียกว่าเล้าเป็ดทองคำ เพราะว่าในครอบครัวนี้จะมีทองดีทองคำนะ
ครับ
ตั้งเล้าเป็ดเพราะ สร้างเล้าเป็ดขึ้นมาก็ให้เป็นเล้าเป็ดทองคำ
เป็นทองคำ
แต่เป็ดเขาไปอยู่ แต่เล้าเนี่ยเจ้าของคือทองคำ เพราะเป็ด ออกไข่ ออกไข่มาก็จะเรียก ไข่เป็ดทองคำ เพราะเป็ดตัวนั้นเป็นเป็ดทองคำ
ใช่
อืม
ไข่เป็ดทองคำอืมทองคำเป็นเจ้าของเนาะ
ใช่
เดี๋ยวแย่งอาหาร ทองคำแล้วตอนนี้เป็ดอะ
เออ เป็ดย่างหารทองคำโอ้เป็นภาพที่อยากดูเหลือเกินภาพนั้น ก็ลองเลี้ยงทั้งเป็ดทั้งควายว่าให้อยู่ด้วยกันเหมือนเหมือนแบบเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์
ครับ
เขาจะคุ้นเคยกันนะผมว่ามันอยู่ด้วยกันบ่อยๆมันจะคุ้นเคยกันนะ
ครับคุณ มันก็อยู่
แต่พฤติกรรมหรืออะไรมันคงมันไม่เหมือนกันหรอกเป็ดเขาก็ลงน้ำเขาก็
ครับ
หากิน ปลากินหอยเขา
ครับ
ส่วนครอบครัวทองดีทองคำเขาก็เลาะเล็มหญ้าร้อนเขาก็ลงน้ำ งั้นตรงนี้อีกสักหน่อยก็ให้ทองดีทองคำเขา เล็มหญ้าออกกำลังกายไป ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เดี๋ยวเราคงได้ไปเจอกันตรงนู่นน่ะเล้าเป็ดเนาะ ให้ไปต่อเติมทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมอาจจะไม่ให้เสร็จหรอก อ่าวันนี้จะขยาย แต่ส่วนมุงนั้นน่า น่าจะยังไม่มุงนะ
ก็ ยังไม่ได้ ตอกตะปูอะครับ
อืมก็คือเอาไปวางไว้เฉยๆแต่วันนี้จะไปขยายบริเวณของเล้าเป็ดนะ
ครับ
เอากระเบื้องตีกรอบกว้างๆ
ครับทำกั้นเป็นรั้ว
ใช้กระเบื้องกั้นเป็นรั้วเลย ขุดหลุมฝังกระเบื้องหน่อย
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เล้าเป็ด ตอนนี้ก็ พาครอบครัวทองดีทองคำเขาออกกำลังกายสักหน่อย ครับแล้วเจอกันครับ